ได้เวลาเรื่องบ้านๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดคลินิกกันค่ะ คำถามส่งมาได้ที่ หนึ่งหกสี่สี่ หรือว่าในช่องคอมเมนต์นะคะ ทุกแพลตฟอร์มที่เรามีการไลฟ์สดกันนะคะ พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์เวชค่ะ คณบดีวิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ วันนี้จะเกี่ยวข้องหัวข้ออะไรมาติดตามกันได้เลยค่ะ
FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อ่า โอเคนะคะ สัปดาห์ก่อนตรงกับวันเด็กพอดีเลยขอเวลาอาจารย์นะคะ หนึ่งวันด้วยกัน วันนี้เราค่อยมาต่อนะคะ
ใช่
เรื่องของบ้านนะคะ หรือว่าใครที่มีประสบปัญหาเกี่ยวกับบ้านเนี่ย สามารถปรึกษาได้ทุกช่องทางเลย วันนี้หัวข้ออะไรคะอาจารย์คะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องเสาเข็มครับมีคนถามอยู่บ่อยๆว่า
เสาเข็ม อืม
เอ่อบ้านชั้นเดียวเนี่ยต้องตอกเสาเข็มไหม
อืม อ่ะ วันนี้จะได้
ครับ
ทราบคำตอบกัน
ครับ ปกติการ การออกแบบบ้านหรืออาคารต่างๆเนี่ยวิศวกรเขาจะคำนวณตั้งแต่หลังคาลงมา
ค่ะ อืม
แล้วก็บวกน้ำหนักลงมาเรื่อยๆนะครับ เช่น เอ่อหลังคามีน้ำหนักเท่าไหร่เก็บเอาไว้แล้วก็มาดึกอยู่ที่ชั้นสมมติว่าอาคารสองชั้นมันมัน อาคารสองชั้นมันจะมีเป็นชั้นชั้นรองหนึ่งชั้นแล้วก็ชั้นติดดินอีกชั้นหนึ่งมันมันก็จะกลายเป็นสามชั้น
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นอาคารชั้นเดียวมันก็จะมีหลังคากับพื้น
อืม
นะครับตัววิศวกรก็จะเอาน้ำหนักของหลังคากับพื้นเนี่ยมารวมกัน
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ดูจุดของเสา ถ้าเสาอยู่ตรงกลางเนี่ยจะรับน้ำหนักมากกว่าจุดตรงริม
อืม
เมื่อเขาได้ได้ได้น้ำหนักตามเสาแล้วเนี่ยเขาก็มาดูว่า ดินที่ จะมารองรับ อาคารเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไรบ้าง
อืม
นะครับปกติดินชั้นบนๆเนี่ยจะเป็นดินอ่อน
ค่ะ
แต่นี้ไอ้ส่วนที่จะรับน้ำหนักได้จริงๆเนี่ยมันคือส่วนที่อยู่ด้านล่าง
อืม
อย่างกรุงเทพเนี่ยที่รับน้ำหนักได้จริงๆมันเป็นดินแข็งเนี่ยก็ประมาณยี่สิบเมตร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาตัวที่มันแข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้จริงๆเนี่ยมันต้องใช้เข็ม เพื่อจะลงไปยืนอยู่ที่
อืม
ชั้นของดินแข็ง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอย่างแถวพิษณุโลกอะไรเนี่ยมันอาจจะ สามสี่ เมตรก็เจอดินแข็งแล้ว พวกนี้ก็ไม่ต้องใช้เข็มครับ
อืม ค่ะอ๋อ
ครับขุดลงไปขุดลงไปถ้าเกินสามเมตรเนี่ยเขาเขาก็จะใช้เข็มแล้วแต่ถ้าประมาณสามเมตรเนี่ยลงไปเจอดินแข็งดินดานพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะคำนวณทำเป็นฐานรากแผ่
อ๋อ ฐานรากแขก
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอบง่ายๆก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อวิศวกรรู้น้ำหนักของอาคารที่จะมันจะถ่ายไปตามเสาต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เขาก็จะมาดูสภาพของดิน
อืม
ว่าดินเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไร
ค่ะ
อาจจะต้องมีการเจาะ สักจุดสองจุดเพื่อจะได้รู้ว่าชั้นของดินมันเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ปกติชั้นบนเนี่ยจะเป็นดินอ่อน
ค่ะ
แต่พอไปถึงชั้นล่างเนี่ย ดินในกรุงเทพ เมื่อก่อนโน้นมันเคยเป็นทะเลเก่ามันก็จะอยู่ชั้นลงไปประมาณเกือบยี่สิบเมตรข้างล่าง
อืม อืม
อันนี้คือชั้นแรกจะเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้นหรือสามชั้นอะไรก็ตามเนี่ยถ้าให้มันแข็งแรงมันต้องไปยืนอยู่ที่ชั้นชั้นดินดาน
อืม ดินดาน อืม
ส่วนเมื่อก่อนนั้นอ่ะ การตอกเข็มเพื่อจะลงไปอยู่ที่ชั้นดินดานเครื่องไม้เครื่องมือมันยังไม่มี
อืม
มันก็ใช้สามเกลอตอกตุ้มตุ้มลงไป
ค่ะ
คนก็ใช้เป็นเสาเข็มเป็นลักษณะของการเอาความฝืดของตัว รอบๆเสาเข็มเป็นตัวรับน้ำหนัก
ค่ะ
ประสิทธิภาพของชาวบ้านที่ใช้สามเกลอขย่มกันลงไปเนี่ย
อืม
ทำได้อย่างมากก็หกเมตร
อืม
โดยใช้โดยใช้เสาแต่ไม่ได้ลงไปยืนที่ดินดานนะครับ
อืม
ใช้ความฝืดของรอบๆเสาเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลา สร้างอาคารเสร็จแล้วเนี่ย ตัวอาคารมันก็มีน้ำหนักมันก็จะกดลงมาอีกเมื่อทำให้อาคารทรุดลงไปอีกนิดนึง
อื ม ค่ะ
นะครับแต่ถ้า มันลงไปยืนอยู่ที่ดินดานซึ่งปกติตอนเนี้ยมันมี ประสิทธิภาพของบ้านจันทร์
อืม
มันตอกลงไปที่ระดับ ยี่สิบเมตรได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเมื่อเราเอาปลายเข็มลงไปยืนที่ดินดาน โอกาสที่มันจะทรุดตัวมันก็จะน้อยลงนิดนึง
อ
เพืราะว่ามันลงไปยืนที่ดินแข็งแล้ว
ม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่า เมื่อรู้น้ำหนักของอาคารแล้วเนี่ยวิศวกรต้องรู้ว่าชั้นดินเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ถ้าไม่เคยรู้มาก่อนก็ต้องเจาะสำรวจ แต่ถ้า
อืม
ในพื้นที่ที่เขาเคยมีการก่อสร้างอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องไปขอรายละเอียดจาก หน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง
เขามีข้อมูลอยู่แล้วเหรอคะอาจารย์
ก็จะ มีข้อมูลอยู่แล้วครับ
อ๋อ โอเค
ตอนนี้ตอนนี้บางทีมันมันก็ไม่ไม่ค่อยตรงมากนะแต่ก็พอรู้ว่าโดยประมาณเป็นอย่างไร
อื มๆ ค่ะ
เขาก็ต้องมาเปิดหน้าดินเพื่อจะหา หาที่ดินเฉพาะของเราถ้าเป็นอาคารใหญ่ๆเขาก็เขาก็เจาะลงไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับเจาะลงไปเพื่อจะรู้ว่า เขาจะเอาชั้นดินมาเม็ดหนึ่งเอามาหนึ่งเซนเม็ดหนึ่งเอามาหนึ่งเซนเพื่อจะมาดูว่า
อืม
ในชั้นดินของทั้งหมดเนี่ยมันมีดินอะไรบ้าง
อืม
ดินที่รับน้ำหนักไม่ได้เลยเนี่ยคือดินเหนียว
ดินเหนียวอ๋อ
เพราะว่ามันจะอมน้ำนะครับเวลามันแห้งเนี่ยดินมันมันก็จะ
อืม
มันก็จะแตกมันตัว
อา มันจะมีร่อง
มันจะมีร่องและตัวมันเนี่ยมันจะไม่มีความหนืดที่จะไปยึดกับตัวเสาเข็มเลย
อันนี้ไม่ดีนะคะ
อันนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเอ่อ
ค่ะ
อย่าไป อย่าไปประมาทเรื่องนี้นะครับ ต้องให้วิศวกรเขาดูแลให้ชัดเจน
อื ม ค่ะ
เพราะว่าเมื่อตอกลงไปแล้ว แล้วก็ตรงนั้นยังไม่ชัดเจน เมื่อเราสร้างอาคารขึ้นไปแล้วอาคารมันทรุดตัวเนี่ยเท่ากับต้องรื้อสร้างใหม่หมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ โอ้โฮ อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ ครับ เพราะงั้นที่พูดวันนี้ก็คือว่าต้องให้วิศวกรเขาคำนวณ
ค่ะ
จาก สภาพดินจริงๆอาจจะไปขอจากหน่วยราชการ
อืม ค่ะ
ที่มีสภาพดินหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องเจาะ ดูว่าในพื้นที่เราเนี่ย มีสภาพดินเป็นอย่างไร
อื มๆๆค่ะ
นะครับ ถ้าที่ใหญ่ๆอาจจะต้องอาจจะต้องเจาะสองสามจุด แต่ถ้าที่เล็กๆเอ่อถ้าห้าสิบตารางวาร้อยตารางวาเนี่ยก็อาจจะ
อ๋อ ค่ะ
เจาะแค่สองจุดหัวท้าย
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพื่อจะได้ดูว่าเอ่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหม
อืม พื้นที่กว้างนิดหนึ่งก็ต้องเจาะหลายจุดหน่อย เพื่อให้แน่ใจนะคะอาจารย์อืม
ต้องเจาะหลายจุด ใช่ครับเพราะบางที่ถ้าเกิดเราไปประหยัดตรงเจาะเนี่ย
ค่ะ
แต่ เราไปเจาะตรงที่ที่ดินดานมันอยู่ต่ำเราก็ไปฝังเข็มยาวมาเลย
อืม ค่ะ
แต่พออีกที่หนึ่งดินดานมันขึ้นมาสูง
อืม
เราก็ต้อง
ค่ะ
ตอกแล้วมันไม่ลงนะครับ เราต้องมาตัดหัวหัวเข็มทิ้ง
เออ ก็เสียค่าใช้จ่ายไป
หนึ่งเราเสีย
อืม
อ่าเราเสียเงินค่าเข็มเราต้องมาเสียเงินค่าตัดหัวเข็มทิ้ง
เออ อ๋อ ค่ะ อืมๆ
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วในพื้นที่ที่ส่วนใหญ่เป็นเขาล่ะคะ ตรงนี้แนะนำยังไงดีคะ?
เขาก็ทราบทราบเขาก็อาจจะมีการสกัดลงมาดู ถ้ามันมี
อา
เอ่อ การรับน้ำหนักได้ ประมาณที่ จุดที่เสามันจะลงลงไปเอ่อตรงนั้นเนี่ยนะครับ บางทีเขาก็เจาะ
ค่ะ อืม
เจาะหินให้เป็นวงกว้างแล้วก็เอา เอาคอนกรีตใส่แล้วก็แหย่เสาลงไปเลย
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะงั้นอันนี้ครับ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซึ่งวิศวกรเขาเขาเรียนตรงนี้มามาโดยตรง
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นวิศวกรในเรื่องยากๆเนี่ย ควรจะเป็นระดับสามัญวิศวกร
อืม ค่ะ
ครับ มันมีมันมีสามระดับคือภาคีสามัญแล้วก็วุฒิ
ค่ะ
ต้องเอาสามัญเพราะว่าคำว่า
อืม
เอ่อ สามระดับเนี่ย มันมี คำว่า สามัญเนี่ยมันแปลว่า professional professional
อืม
engineering
ค่ะ
หมายความว่ามืออาชีพ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ professional engineering แล้วก็ระดับสูงขึ้นไปก็เอ่อ วุฒิวุฒิก็จะเป็น senior professional
อืม ค่ะ
engineering ต้องเอาสองระดับนี้ครับ
อืม
พวกพวกจบใหม่ๆเนี่ย พวกภาคีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษมันแปลว่าเอ่อ practice engineering
ค่ะ
ก็คือเป็นวิศวกรฝึกหัดเหมือนกับสถาปนิกอะครับ
อ๋อ อา
มันก็ใช้คำนี้เหมือนกัน
ค่ะ
พวกจบใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะของการฝึกงาน
อืม
เพราะงั้นถ้าเป็นเรื่องที่มันยากๆมากเนี่ยต้องใช้ไปใช้
ค่ะ
วิศวกรที่มีความชำนาญแล้ว
อืม
นะครับระดับระดับมืออาชีพตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ นะคะ
ครับ
ทีนี้มีคำถามนิดนึงค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไปสร้างพวกคาเฟ่ พวกร้านกาแฟต่างๆนานาในที่ที่แบบว่าวิวสวยๆ บางที่ก็เห็นอยู่ใกล้หน้าผาแบบนี้เนี่ย ถ้าเขามีการก่อสร้างจริงๆเนี่ยนะคะ เวลาเราจะไปตั้งสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ บริเวณใกล้กับหน้าผาเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงไหมคะอาจารย์คะ หรือว่าต้องทำยังไงให้ปลอดภัยคะ
นี่เลยครับต้องพาวิศวกรไปดูแล้วเขาต้องเจาะสำรวจดิน
อืม อันนี้สำคัญ อ๋อนะคะ
ครับ เจาะสำรวจดินเพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะครับ
ค่ะ
เราก็ไปสร้างแปะๆเอาไว้
เออ คิดว่ามันแข็งแรงใช่ไหมคะ
แล้วก็มัน ที่ไม่แข็งแรงแต่บางทีเวลาฝนมันตกเนี่ย
อืม ค่ะ
มันทำให้ดินมันมันสไลด์ตัวไปแล้วก็
อืม
ตัวฐานรากหรือเสาเข็มนั้นไม่ได้ยึดอะไรที่อยู่ข้างล่างเลยมันก็มันก็ไปด้วยเลย
อืม ค่ะ
บางทีเราจะเห็นว่ามันไหลตามน้ำลงไปเลย
โอ้ น่ากลัวมาก เออ
น่ากลัวมากแล้วก็เสียดายของด้วย
ค่ะนะคะ
ถ้ามีคนอยู่ยิ่งเสียหายเลย เพราะงั้นผมถึงได้ว่าวันนี้คุยเรื่องนี้ให้ละเอียดนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
การทำงานใต้ดินเพื่อจะเอาอาคารยึดกับดินให้
อืม
หนึ่งให้มันอยู่กับที่และสองมันไม่มีการทรุดตัวเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีรายละเอียดมากพอสมควรแล้วก็ต้องใช้วิศวกรที่เขามีประสบการณ์ด้วยนะครับ
อืม สำคัญที่สุดเลยนะคะ อันนี้ตามกฎหมายในเรื่องของการก่อสร้างบ้านเนี่ย
ครับ
ถ้าเราสร้างบ้านในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย เราสามารถทำได้ไหมคะ
เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงต้องให้วิศวกรมาตรวจสอบครับ
อ๋อ สำคัญอยู่ตรงนี้
แต่วิศวกรเขาเขาก็เซ็นว่าเขาได้เขาได้วิเคราะห์แล้ว
ดูแล้ว อืม
นะควรจะใช้ลักษณะ
อืม ค่ะ
งานใต้ดินเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วเขาก็เซ็นชื่อเขาตรงกับครับ
อ๋อ อย่างนี้พูดได้ไหมคะอาจารย์ว่า ถ้า ถ้าสมมุติเราต้องการจะสร้างเนี่ย ถึงแม้มันจะมีความเสี่ยง แต่ว่าเราก็สามารถสร้างได้โดยพื้นฐานความปลอดภัย โดยวิศวกรเนี่ยเป็นผู้กำหนดแบบ
ถูกต้องครับเพราะวิศวกรก่อนเขาจะเซ็นชื่อเนี่ยเขาก็ต้องมีรายละเอียดพอสมควร
ทำได้ อ๋อ ค่ะ
ไม่งั้นเขาไม่ได้เซ็นชื่อหรอกครับเพราะว่า ถ้ามีปัญหาเนี่ยถึงยึดใบประกอบวิชาชีพเลยนะครับ
โอ้โห หมด หมดอาชีพเลย ทำมาหากินไม่ได้
อาชีพแล้วถ้ามัน มันเกิดความเสียหายขึ้นมาก็จะถูกฟ้องคดีอาญาด้วย
ค่ะ อืม อันตรายนะคะ ไม่เสี่ยงกับแบบนี้
อันตรายครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใครจะสร้างบ้านตรงไหนต้องตรวจสอบชั้นดินก่อนว่าพื้นที่แถวนั้นน่ะเป็นอย่างไร
ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่ว่าตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำมาก่อนนะคะ
ครับ
ก็สามารถสร้างได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าเราจะลงเสาเข็มลึกประมาณเท่าไหร่ เพื่อความแน่ใจว่ามันสามารถยึดกับ เอ่อ ด้านล่างไว้นะคะ เพื่อว่าจะได้ปลอดภัยเมื่อเราก่อสร้างแล้วเสร็จ เพราะว่ามันมีน้ำหนักค่อนข้างมากใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
อืม ใครที่แบบกำลังสร้างบ้านต้องศึกษาข้อมูลตรงนี้ดีๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีวิศวกรโครงสร้างเนี่ยไปดูให้ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่าคิดว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราเห็นเออแถวบ้านเราเนี่ยเต็มไปด้วยหิน แต่ไม่ได้หมายความว่าในพื้นที่ที่เราจะก่อสร้างเนี่ยมันจะแข็งแรงจริงๆนะคะ เอออันนี้ก็ฝากเป็นข้อมูลนะคะ มีคำถามค่ะอาจารย์ เอ่อจากทางคุณผู้ฟังนะคะ คุณวิษณุเนี่ยถามมาบอกว่าจะก่อสร้างบ้านเหมือนกันค่ะนะคะ แต่ว่าชั้นเดียวนะคะอาจารย์ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่บริเวณบ้านเนี่ยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยหินนะคะ แต่ไม่รู้หินอะไรนะคะอาจารย์ เขาบอกว่าเวลาก่อสร้างเราจำเป็นนะคะ จะต้องเสริมฐานรากหรือไม่คะอาจารย์คะ
นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ก็ต้องไปพาวิศวกรคุย
อืมเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราคุยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมอืม
คุยคุยอย่างนี้เนี่ย คนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นวิศวกรคุยด้วยเนี่ยเขาก็ไม่กล้าฟันธง
อืม ค่ะ
เขาไม่กล้าบอกหรอกว่าต้องอย่างนี้ แต่ถ้า ทางที่ดีต้องพาเขาไปดู
อืม
ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการ เจาะสำรวจจุดสองจุด
อ๋อต้องเจาะเหมือนกัน
นะถึงแม้ว่าจะเป็นชั้นเดียวมันทำน้ำหนักน้อยก็จริง
นะคะ
แต่มันก็คือน้ำหนักอะครับ
อืม
น้ำหนักพวกนี้มันก็ถ่ายลงดิน แล้วถ้าดินไม่แข็งแรงพอมันก็ยุบหรือมันก็เลื่อน
อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ
อ่าโอเค ยังไงก็ต้องมาตรวจสอบ เวลาการตรวจสอบใช้เวลานานไหมคะอาจารย์คะ
ก็ ถ้าเป็นชั้นเดียวเนี่ยก็คงไม่นานนะครับแต่ถ้า
อ่า
หลายชั้นเนี่ยเขาเขาคงต้องมองดูว่าน้ำหนักที่มันจะลงไปแต่ละจุดเนี่ยมันมีหลายตันมากๆ
อืม อืม
ตรงนั้นก็คงจะต้องใช้ใช้การเจาะเพื่อที่จะหาดินที่มันส่วนที่มันแข็งแรงที่สุดครับ
อืม ค่ะ นะคะอ่าโอเค คุณวีรยุทธ์ถามมาบอกว่าจะสร้างบ้าน อันนี้คำถามเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะอาจารย์บอกว่าจะสร้างบ้าน จะใช้อิฐแดงหรือว่าอิฐมวลเบาดีคะอาจารย์ขอข้อมูลหน่อยค่ะ
อิฐแดงกับอิฐมวลเบาเนี่ย
ค่ะ
คุณภาพของการ เอ่อ ของการป้องกัน ด้านนอกกับด้านในนี่เหมือนกันเพียงแต่ว่า อิฐมวลเบาเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการไม่ให้ความร้อนจากข้างนอกมันเข้ามาข้างใน
อืม อืม
นะครับแล้วถามว่าอิฐมวลเบาแพงกว่าอิฐมอญไหม แพงกว่าแต่เวลาก่อสร้างเนี่ยอิฐมวลเบามันทำได้เร็วกว่าเพราะว่าเป็นแผ่นใหญ่
อืม เร็วกว่า อ๋อ ค่ะ
มาทีแผ่นใหญ่เลยเพราะงั้นค่าแรงมันจะถูก
อืม
พอรวมๆกันแล้วเนี่ยอาจจะเท่ากันครับแต่ ถ้ามีโอกาสใช้อิฐมวลเบาก็น่าจะใช้อิฐมวลเบาเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราเราจะได้ประโยชน์ก็คือเรื่องการความร้อนจากข้างนอกครับ
อืม อ่า อันนี้สำคัญด้วยเพราะบ้านเราเมืองร้อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจากหน้าหนาวจะเป็นหน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
<laughs> อ่านะอันนี้ก็ต้องแบบว่าวิเคราะห์เรื่องของความร้อนที่จะเข้ามาในตัวบ้านด้วยนะคะ คุณอนุมาถามมาค่ะบอกว่าเอ่อในจุดที่ผนังร้าวค่ะอาจารย์แต่ร้าวไม่มากนะคะ
ครับ
เหมือนเป็นการร้าวแบบรอย แตกลายงาอ่าเขาบอกว่าเคยเอาปูนมาฉาบแล้วมันก็เกิดรอยแตกอีกแบบนี้อันตรายไหมคะอาจารย์คะ
ถ้ามันเป็นแตกที่ผนังร้าวที่ผนังไม่มีปัญหาครับ เพราะเป็นเรื่องปกติ
อา อันนี้ก็บอกที่ผนัง ค่ะ
ที่ผนังไม่มีปัญหาครับ เพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นวันวันก่อนเราเคยคุยกันว่ามันจะมีสีก็เรียกพัตตี้ครับ
อืม
สีแล้วก็เราก็เอาเกรียงมาปาด ตัวเนี้ยมันจะไปอุดตรงช่อง
อืม
ที่มันไปเกิดรอยร้าว ซึ่งตัวตัวรอยร้าวที่พูดถึงเนี่ย มันก็บวกลบประมาณสองมิลนะครับมันก็ไม่ได้
อืม อื
นะครับ
ม
แต่ถ้ามันใหญ่กว่านั้นก็ต้องมีวิธีต้องเคาะให้มันกว้าง
ค่ะ
แล้วก็เอาปูนผสมกับน้ำยา
ค่ะ
น้ำยา น้ำยาที่จะยึดกับตัว เอ่อ ซีเมนต์เก่าหรือว่าตัวอิฐเก่า
อืม อืม
แล้วก็เอาลวดกรงไก่มาใส่ แล้วถึงจะเอาปูนที่ผสมน้ำยามาปาดอีกทีหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นก็
อืม
ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ทาสี มันมีสองวิธีครับคือหนึ่งถ้ามันแตกรายงานเล็กๆก็ไปเอาพัตตี้มา
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นสีแบบแบบมีมีเนื้อสีอะครับ
ค่ะ
เราก็เอามาอุดโดยใช้เกรียงปาดไอ้ตัวสีเนี่ยมันก็จะเข้าไปตามช่องพวกนี้
อ๋อ แล้วมันจะกลืนกันใช่ไหมคะ?
แล้วเดี๋ยวพอมันแห้ง พอแห้งมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ
หลังจากนั้นจะทาสีอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยก็ต้องมีวิธี
ค่ะ
นะครับ ก็เพื่อไม่ให้มันร้าวต่อมันก็มีวิธีด้วยการเอาเอาลวดกรงไก่ใส่เข้าไป
ค่ะ
เพื่อที่จะให้มันตัวเป็นตัวยึด แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะต้องมีน้ำยาไปผสมกับปูนที่เราจะไป
อืม อืม
ไปใช้ในการในการลบรอยรอยที่มันเป็นรอยร้าวพวกนี้
อืม
เพื่อที่จะให้มันไปยึดกับปูนปูนเก่าเพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ผสมน้ำยาตัวนี้นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายพอมันแห้งแล้วมันก็จะร่อนออกมาเป็นเฉพาะตรงช่องที่เราใส่เข้าไปใหม่อย่างเงี้ยครับ
อ้าว อ๋อ ค่ะ ร่อนมาเป็นแผ่น ๆ เลยเหรอคะอาจารย์
แต่ก็เป็นช่องเราเราใส่เข้าไปแค่ไหนก็ร่อนออกมาแค่นั้นนะครับ
เป็นช่อง อ๋อ <chuckles> อา ไปแก้ไขกันดูนะคะ มันมีหลายวิธีเหมือนกันนะคะอาจารย์คะ
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นรอยร้าวจากผนังเนี่ยก็ไม่น่าจะอันตราย
ครับ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าปกติมันเป็นอยู่แล้ว
อาโอเค เออ
ตัวโครงสร้างมันมีโอกาสขยับตัว
ค่ะ
ขยับตัวในผนังเนี่ยมันไม่ได้เสริมเหล็กเอาไว้
อืม
มันก็เลยร้าว
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ
แต่ถ้าตัวถ้าตัวโครงสร้างร้าวนี่อีกปัญหาหนึ่งเลยนะครับ
เรื่องใหญ่เลยทีเนี้ย
เรื่องใหญ่เลยครับ
ต้องหาคำตอบนะคะ
ครับ
คุณโบค่ะถามมาบอกว่าอยากจะปรึกษาพื้นที่ส่วนต่อเติมหลังบ้านของอาคารพาณิชย์นะคะ
ครับ
มันทรุดเอียงค่ะอาจารย์ เขาบอกว่ามันเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ อายุประมาณ สามสิบ ปีแล้ว คือซื้อต่อ เอ่อ ส่วนต่อเติมบ้านนะคะ อ๋อ เขามาซื้อต่อค่ะ แล้วก็มีส่วนต่อเติมหลังบ้านนะคะ กว้าง สามคูณหกสาม เมตร คูณ สี่จุดเก้าแปด เมตรนะคะ เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าส่วนต่อเติมหลังบ้านเนี่ยทำมากี่ปีแล้วนะคะ แต่คาดว่าไม่ได้ลงเสาเข็มค่ะอาจารย์ ทีนี้บอกว่าพบว่าพื้นที่นะคะ ส่วนที่เชื่อมกับอาคารหลักมันร้าวแยกออก ตามรอยร้าวก็จะมีเถาวัลย์นะคะ จากข้างบ้านมันแทรกเลาะเข้ามา นะพื้นที่มีลักษณะลาดลงไปด้านหลังค่ะอาจารย์ พื้นที่มันเอียงด้วยนะคะทำให้แท้งน้ำมันดึงรั้งท่อที่ต่อไปจ่ายน้ำด้านบนหลุดขาดไปรอบหนึ่งแล้ว เลยทำฐานเสริมนะคะตรงขาแท้งน้ำเนี่ยขึ้นมา ทีนี้อยากจะสอบถามเพราะก่อนหน้านี้เขาไปคุยกับผู้รับเหมาให้เขามาดูเนี่ยนะคะผู้รับเหมาบางคนเนี่ยบอกว่าไม่ต้องทำอะไรค่ะอาจารย์ เพราะว่าพื้นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะทรุดตัวสุดแล้ว ก็อยู่แบบเอียงๆแบบนี้ไปแหละก็ได้เขาพูดอย่างนั้นนะคะ บางคนเขาบอกว่าก็ไม่ควรลงเสาไมโครพายใหม่นะคะ ทีนี้คุณโบเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจจะใช้ที่เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยเขาก็ไม่ค่อยสบายใจละค่ะ ถ้ามันเอียงแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะใช้หลังบ้านเนี่ยทำเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นพื้นที่ซักล้าง วางเครื่องซักผ้าประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีครัวบ้าง ทีนี้ถามว่าถ้าไม่ทำอะไรแบบนี้จริงๆเนี่ย มันจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ไหมคะอาจารย์คะ
หนึ่งถ้าไม่ทำอะไรมันก็เอียงอย่างนี้เราเราอย่าไปเราอย่าไปเพิ่มเราอย่าไปเพิ่มน้ำหนักกันละกัน
เนี่ยเขาบอก อ๋อโอเค ที่เขาบอกว่ามันเอียงสุดแล้วหรือสุดตัวสุดแล้วเนี่ย
ไปเพิ่มน้ำหนัก
อันนี้เชื่อได้ไหมคะอาจารย์คะ
เชื่อได้เพราะว่าเราเราไม่ได้เพิ่มน้ำหนักแต่
เชื่อได้อืม อ๋อค่ะ
น่าน่าจะลองมาตัดไอ้ตรงอาคารใหม่ที่มันมาเชื่อมกับอาคารเก่าตรงเนี้ย
ค่ะอืม
เขาเขาเอาเหล็กมาผูกกับตัวอาคารเก่า
อืม
เพราะงั้นไอ้ไอ้ไอ้ตรงที่ผูกอยู่เนี่ยมันจะไม่ทรุด
อะฮะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งที่มันมันลอยตัวไปอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ไม่ได้มีเสาเข็มเนี่ยมันก็ทรุดเพราะว่าตรงนั้นมันมีเสาเข็ม
อืม อืม
นะครับผมว่าลองหาช่างมาดูว่าถ้าเราจะตัด
ได้ไหม
ตรง ตรงที่มันมาเชื่อมกันเนี่ยตัดให้มันขาด
ค่ะ
ไอ้ตรงที่มันค้างอยู่กับอาคารเก่าเนี่ยมันก็จะทรุดตัวลงมาแล้วแล้วก็วันหนึ่งมันก็อาจจะมีระดับเท่ากับอีกด้านหนึ่งที่มันทรุดทรุดตัวอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ อันนั้นมันก็จะแบบพอดีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับมันก็จะเป็นเราเดินลงมาอีกขั้นหนึ่งเท่านั้นเอง
เออๆโอเค
เหมือนกับว่าเราเดินลงมาแล้ว
อาอะฮะ
ไอ้ตัวระดับข้างนอกมันลด
อืมต่ำกว่า
ลดลงมา
อืม
เพราะว่าอ่าเพราะว่าตอนนี้ไอ้ตัวที่มันไม่ทรุดเพราะว่ามันมายึดอยู่กับอาคารเดิม
อืม ค่ะ มันเลยทำให้แค่เอียง
ส่วนอื่นที่มันมันไม่มีอะไร ใช่ครับตอนนี้ถ้าแต่ตัวที่มันไม่ได้ยึดเนี่ยที่มันยึดอยู่เรามาตัดเหล็กซึ่งมันผูกอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมๆ
มันก็จะ ลงมาด้วยน้ำหนักของมันเอง
ค่ะ อืม
แล้วมันก็จะถึงเวลามันก็จะ เอ่ออยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกันครับ
ค่ะ อา ไม่ใช่ตัดไปแล้วเนี่ย เอียงมาอีกข้างหนึ่งนะคะอาจารย์คะ อันนี้หนักใจขึ้นไปอีกนะคะ เอียงไปเอียงมา
คงไม่คงไม่คงไม่เพราะว่า
คงไม่นะคะ <laughs>
อ่ะคงไม่
ค่ะนะคะอ่าแต่ต้องลองดูใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าอยู่เอียงๆแบบนี้ไปตลอดมันรู้สึก
ใช่
อยู่แล้วแบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไรนะคะอาจารย์
มันคงเอียงมากแหละครับเอียงจนมีความรู้สึกว่า
นั่นน่ะสิ
วางอะไรแล้วมันเลื่อน
ค่ะ เอ๊ะอาจารย์คะ
พูดว่าเมื่อกี้เรา
ค่ะ
เมื่อกี้เราวางเก้าอี้ไว้ตรงนี้เดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาเก้าอี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เอะเออนะคะ เออ นั่นก็ได้อีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ แต่มันก็ไม่ปลอดภัยดูเหมือนว่ามีอะไรหลอกหลอนเรานะคะ อาจารย์คะ ทำไมเรื่องปัญหาพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นนะคะกับหลาย ๆ บ้าน ทำไมบางครั้งตอนนี้ผู้รับเหมาเขาไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเหรอคะ หรือว่าเขารู้แต่ว่าเขาก็ยังรับ
เขาไม่รู้ถ้าเขารู้เนี่ยเขาต้อง
เขาไม่รู้ใช่ไหมคะ?
ทำอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็คืออย่าไปเชื่อมเอาไปชน
อืม อืม ค่ะ
เอาไปชนเวลาเวลาเขาทรุดตัวเขาจะได้ทรุดลงไปเป็นระดับเดียวกันหมด
เออ ค่ะ
นะครับถ้าให้วิศวกรไปดูเนี่ยเขาก็จะทำอย่างที่ผม พยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่า
อืม
ต้องไม่ชนนะต้องต้องไม่เชื่อมต้องชนอย่างเดียว
ค่ะ อืม
แล้วตรงไหนที่มันมันเคลื่อนเดี๋ยวเราค่อยมาหาไอ้ตัวมาครอบไม่ให้น้ำมันเข้า
อืม อย่างงั้นดีกว่า
เพราะนั้นแหละครับ
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนั้นเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเพราะว่า มันสร้างคนละทีแล้วก็
ใช
ไอ้งานงานใต้ดินก็คนละแบบ
่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทรุดตัวมันมีอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะงั้นก็ให้มันทรุดตัวโดยในระดับเดียวกันลงไปอย่างเงี้ยมันจะดูไม่น่าเกลียด
อืม ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ อาจารย์คะ ถ้าอย่างงั้นเนี่ยเรารู้ว่าอีกหน่อยเราจะต้องมีการต่อเติม ซึ่ง ณ ปัจจุบันเราอาจจะยัง ยังเงินไม่พอว่าง่าย ๆ เราจะลงเสาเข็มก่อนล่วงหน้าเนี่ยได้ไหมคะ?
อันนี้คุยกับสถาปนิกเขาไว้เลยว่าต่อเราจะมีแนวทางในการ
อา ค่ะ
ต่อเติมอย่างไรเนี่ย
อืม อืม ๆ
เอ่อตอกเสาเข็มแล้วก็ทำพวกคานคอดินเอาไว้
อืม ค่ะ
ครับตรงนี้ก็ไม่กี่ตังค์หรอกแล้วหลังจากนั้นเวลาจะทำเราก็มา
อย่างงั้นก็ได้
ตั้งตั้งเสาแล้วก็ใส่ผนัง
ค่ะ
ขึ้นไปอย่างนี้ไม่ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า
อ๋อ
ตัวเสาเข็มเนี่ยมันมันเป็นพวกเดียวกันกับตัวที่
อืม ๆ
มันเป็นอาคารอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีผนังเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม นะคะ
อย่างเงี้ยครับผมว่าต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ว่าต่อไปไอ้ตัวเล็กเราจะโตใหญ่
ได้ค่ะ อา
แล้วก็เอ่อก็อาจจะมีครอบครัวอยู่ในนี้เลยเราก็จะจัดเป็นห้องชุดให้เขา
<chuckles> ใช่ๆค่ะ อืม
พ่อแม่ก็อยู่ข้างหน้าข้างหลังก็อ่าข้างหลังก็เป็นห้องชุดอิสระของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
วางแผนไว้เลย ค่ะ นะคะ
เตรียมตัวเอาไว้
ถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่น่ามีปัญหา
ซึ่งซึ่ง ใช่ครับใช่ครับ
อา ได้ค่ะ นะคะ หมดเวลาพอดีค่ะอาจารย์คะ ฝากอะไรไว้บ้างไหมคะ?
ครับ ยังหนาวอยู่นะครับ
<chuckles> เห็นบอกหนาวถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะยาวกันไปเลยนะคะ
ครับแล้วก็ ครับผมว่าก็ยังพอท่องเที่ยวได้เพราะว่า
อืม
คนที่เขาไปเที่ยวมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
หมดหมดรอบไปละยังเหลือพวกเราที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยครับ
อืม รอบใหม่เตรียมตัวนะคะ <chuckles>
ครับ
โอเคค่ะอาจารย์คะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ จะเจออาจารย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เบรกก่อนค่ะ
FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้